กล่องหนึ่งแกแกมกินไหมมาม่าน่ะ
อีน้ำกล่องหนึ่ง
มาน่ะเงินน่ะเหลืออยู่คือเก่าสู้น่ะ
ของหนูก็ยังเหลือเหมือนกัน
เฮ้ย
อย่าไปชองมึงป้า
อยู่นี่
ไปจากร้อยดินี่
มาดิ
น่าอยากได้เขาอีก
ไปเอาน้ำแม่ไปเอาน้ำ
น่า
ฮะ
แม่แม่เอาเงินให้นะแม่
สองร้อยจ้า
เยอะไหน
เราจอยได้สองร้อยเพื่อได้เพียบเลยโอ้เมื่อเช้าอีก
ยังขาของได้นี่
ลบแล้วสามร้อย
โอ้ย
ได้สามร้อยเลยวันนี้
ฮะ ป้าอีจ่อยไปแปดโมงได้สามร้อยอีหนังเอ้ย
ซัมเมอร์เปิดมาเลย
พอพออ่ะเดี๋ยวมันนี่
เปิดซัมเมอร์มาให้เพื่อน
ได้ค่าตำนั่นให้ด้วยเหรอ
ฮะอะไร
ตำแครอทเปล่า
เพื่อน
ป่าป่าป่า
สามโลเด้อ
เอามาขายได้นี่
น่า
สามเด้อเก้าสิบ
แกมไม่ใช่มาเปิดซัมเมอร์มาสองขวด
เอาเฮ้ยเงินลุงนะคะ
แหมถ้าบาปกันหมดตังค่าสักคิ้วเลย
เบิดดอกมืออื่นมันก็ไปอีกงานบ่ได้อึด
เอาเบิด หมื่นกับไปอีก
ต่อจ้าอะไรเนี่ย
นั่นเรื่องอะไรก็ติดต่อไปโลด
น่า
วันศุกร์ติดต่อไปเลยเด้อ
ไป
เอามาสองขวดเสมอ
ป้าว่า
ขวดสีเขียวนะพี่แจ๊ค
จ้า
ที่มี
เฮ้ยอะไร
แอปเปิ้ลน่ะ
เงินนี่ ไม่ใช่
ตัวรูปนายแก้มตัวนำสีเหลืองๆน่ะ
เอาเลยฮะ
น่า
กวดแก้วน่ะ
โอ้ยยากตั้งบ่มีแฮงเลย
ที่มันปนกับพวกแพนต้าน่ะ
อืม นะบัดคือบ่มีแฮงนะ
มันไหม
อีน้อยยากก็บ่มีแฮงขา
อืม
อีหนู
โมโหเดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ย
ตัวลุ่มตัวลุ่มข้างล่างเลย
ป้าแพนให้ตีบอีกวะป้าแพนให้ตีบร้อยหนึ่ง
นั่นแหละไปสามร้อยวันนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
และการขาดแรงงานสองร้อย
คุณแม่จ้า
คุ้มเลย
คุณแม่แพน
คุณแม่
คุ้มเลยวันนี้
เออนั่นแหละ
มึงมานั่งอยู่เลยนะอดเลย
เอามาสองขวด
เอามาแล้วมาแล้วเอามาสอง
หวนอยู่
อ่านี่ป่าไปเฮ้ย เฮ้ย
แล้วแล้วเจ้าจอย
มันจะได้มันหอมนม
ฮะ
แล้วแล้วบ่
น่าจะขับรถ
เพราะอันนี้ส่งมาครับนี่
มากันไหนเว้ยฮะ ฮะ
ให้เช้ากินแน่
มา กินไหนมา เออ
มันหยกพอสามนาทีเหรอเนี่ย
กินไหน กินไหน มา กินไหนโอ้ยอย่าเลย
ลุงเปิดให้นะลุง
นี่ อ่า
ยับเขียวมันออก
อัน
มามามา
อัน เอฟซีว่าบอกให้มึงเอาอันฟันนั่น กัดเฮ้ยเดี๋ยวฟันมึงจะหัก
รอขอบคุณค่ะ กินไหมครับสิกินกินไหม ไป
กูหมุนกล่องนำ
ไอ้จริง
เอาแม่พาสิกินเลยเพื่อน
กินเลย
ใช้นมบักลาได้ซะ
เพื่อนเอาวีมามาวีดู
ของเจ้าอยู่นี่กินบ่ได้นี่นะ
อ่ะ
อ้าวครับเพื่อนเอาวีมาให้มาวีแน่ครับเพื่อนปาวีมาวีพบแน่
ได้ขึ้นแต่เว้นเนาะมัน
เอาวีมาให้ซะเลยซะ
ข้าวบดซุป
พี่เซน
เอาวี
ขับมาสู่เพิ่น
เอาวีมาให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา
โรยมาเอาเนี่ยนะ
เอา กินยังนะ
จากนะใช้เงินนะมา
กินนี่บ่
ขามาม่าแล้วฮะ
นี่ร่มนี่ร่มบักลานี่
มาเพื่อนนะ
นี่นี่ร่มลานี่
นี่มันอยากกินซัมเมอร์มาซื้อมามันกินเลย
อยากได้ยัง
อยากได้อันนี้โอ้ย
อืม
โอ้ยมันกินบ่ได้ลูกนี่
กินได้บ่ล่ะ
อยากจะ
นี่นี่
ไปเอาจะเปิดมันนั่นตะกร้าแหวนแม่น่ะ
กินอยากจะกินนะ
เออไปเอาจอกมา
เอออยากจะกินอยากจะกินนะ
ไปไป โอ้ยตัวพอดีเมาไปลูกไป
เห็นบอกกินแน่น้ำน่ะเห็นบอกกินแน่นะครับ
มันบ่มีแนวกินลูก
จินแหน่
เอาตัวอื่นไปเอาตัวอื่นไปเอาตัวอื่น
กินแน่น้ำ
เงาะ น้องมังกรอยากกินซัมเมอร์แล้วพี่น้องเอ้ย
เออได้จะเปิดให้มันกินนี่ดอกกูทำมึงเมานี่
อาหารกินอาหารกินน้อยหนึ่งนะ
พอดีหลับเลยเรียบร้อยนอนแต่เมื่อวาน
น้อยนิดเดียวก็ได้เออ
ผมลุงฮีมามันกินตี้ลุงฮีมากินสึกสักกระเบือก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวเออเออ
โอ้ย
ปลาครับเออเออเออ
กินแน่กินแน่ เรียกมาเปิดให้เพื่อนนะ
เอามันขึ้นเทิงโยมมันขึ้นเทิง
เอาขนมได้ให้กินเด้อ
แล้วเรายังกินข้าวเพลนเลย
ลาบหมูตำหูเฮิม
มื่ออื่นมื่ออื่นอีซุยมัน
หมูสดสวยมาเฮิมไอ้วันคงไม่หนุก
มื่ออื่นมัน
เออ
มีงานต่อพี่น้อง
ล่าสุดมันน่ะแม่เมื่อรับจ้างเกี่ยวเขาเป็นลมเมื่อคืน
ครับ
เบิด
ห้าร้อย เจ้าใบหกสิบ เพื่อนนะ
เออ
หกสิบ
เนี่ยตอนได้ผัดบยา
แค่แค่นี้
แล้วถ่ายคลิปแล้วสิขึ้นไปแล้ว
หกสิบ
แก้เมื่อยพี่น้องเอ้ย
แก้เมื่อย
เออ เฮ้ยอีเอื้อยมันเปิดอัน แมทโลด
อืม
มาแต่
อันนี้ใครจะกินนี่
แม่ค่ะ
ไปซุมโตแล้วกินไปสิกินน้ำ
ของใครอันนี้
คนละขวดกับอี จ่อย
อ่ะ แก้ไขกันได้ยัง หาเงินคือก่อนสิสักคิวพี่น้องจ้า
โอ้ยเฮ้ยมือฮื้อมึงสิแบ่งสิเด้งว่ามือฮื้อสิเกี่ยวข้าวหน้าเฮานั่นนี่
ยัง
มึงสิหาเงินอยู่บ่
นั่นเดี๋ยวจะไปหน้าเยโนกในนี่
หาเงินคือก่อน
มื้ออื่นนายซุย
ช่องบอลจะไม่จะไปหน้าตรงใด
เออคงซื้อซื้อหมื่น
เอา
หนูนี่ไปหน้าซุยหนูนะ
เออนู่นไปหุ้ยช่วยหมื่นนะ
เอา
ฮะ อ้าวหอยช่วยกระจ้ามา
เอ้าคือบ่มีแจ้ปะ
เพื่อนไปหุ้ยช่วยเกินเนาะ ให้ท่านหยุดคือก่อนท่านนะ
หกหกสิบ
เอาไว้น่ะสามขวดสองขวดก็หกสิบ
ไปน้องๆแซ่บแล้ว อืม
แล้วก็มันสี่สิบเอาแหลกเอา
เอามากินบ่ล่ะ
แลกบ่เออ
โอ้ย กินได้ก็ไปยาก
ใส่รถเฮ้ยน้ำแดง
ไม่ต้องซอดน้ำแข็งเลย
อีซอ
เปล่าที่น้ำแข็งกับมันมีตัวเปิดอยู่ดิ
อืมอันนี้ก็เย็นไปแห้งเลย เอออะไรเฮ้ย
อ่าได้ไหมคุณอาเทียได้ไหม
อืม กินได้กินได้
ไอติง กินค่ะหนูเปิดให้ละ
มึงสิกูสิกินอยู่
คุณป้าคุณป้าน้องเทนอยากกินต้มเป็ดจ้า
มึงสิกูอยากสิกินอยู่
จัดมาเลยค่ะ
บ่เอาเบิดแล้วบ่เยื่อจ่ายเงินมื้อน่ะเฮ้ย เอาเบิดแล้ว
เอาแล้วเอากินโอ
ยังสิบห้าบาท
เอากินโออิชิอินเด้
เอามาขึ้นดีกว่า
เออที่ผ่านบาทจะทำมะพร้าวแล้ว
อะไรของหนู
อย่าไปเอาเลย
มาม่าแม่จ่ายแล้วน้องแง
ไปเอาเลยมาม่านะ
มาม่าแบบกล่อง อืม แล้วพี่แก้มน่ะ
รอรถปั่นเขาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
สี่สี่โมงครึ่งนัดสี่โมง
กระดกเฮ้ยกระดก
ยังมามา
อืม
มาบ้านนี่
เอาอย่าไปกอแจมาค่ะ ประเดะมันจะก็ไว้เลยพอดีกินใหม่มันแก้ม
เฮ้ยจังสิลิ้นให้
เป็นไหม
ให้มันหยกขอบเขา
ว่ามาสิคนข่าวไปหน่อยมาว่าข่าวพนึกฝันเอา
มันบ่ได้ได้หลายเนาะเออเข้ามาแล้วนะ
ได้มาเพลงขนาด
มาเพิ่นมา
โยกเฮ้ยโยกจ้อย
มากับเพิ่นเขาสิไป
มาครับ
ยกไปเลยเพื่อนได้มึง เอาคนนี้มึงก็ยก
กินแล้วตัง
โยกใส่มันแน่
เฮ้ยอันนั้นน่ะคนมาบ่นึกว่าปั่นนะเด้
โอ้โหที่กระโดดใช้ประปันหนาเฮียนเลยเกินไป
ตอนนี้หันแล้วมัน
ไม่กินบ่
เสียงดังเยอะ
คุณยา
มารู้แล้วมารู้มารู้กระเป๋า
ออน หมูกระทะจังได้ละบ่าวบ่ได้ไป
คือว่าผมบ่นั่นบ่
กระบะพาไปแต่ละกิน
มีแต่ไปคนใส่เฮ้ยพากินเฮ้ยไปคนใส่รถไถมาเลยค่ะ
ข้าวจะน่าจะกินสุ
เออ
พี่ยังว่าอีเอื้ออีเหี้ย
เพื่อพามามาคนเขาอยู่
เอ้ยว่าแล้วว่าพามาโยซอบเขาว่าสิกินสุ
เจ้า เจ้าภาพมาว่า
ข้าวมาว่าสิมาย่อกระสอบข้าวบ่ได้มาค้นเข่าค่ะ
แม่
กันแล้วก็ย่อกระสอบข้าวแล้วนี่นะ
ถ้าพาบ่ ถ้าบ่ได้ว่า
บ่ได้ย่อเด้อให้เขาย่อตัวนี้ก็ย่อขึ้นเหล้าพู้นย่อไปขายพู้น
ว่า บ่ได้ว่า บ่ได้ว่า ตันแล้วแล้วว่าซั่นเอา
ปจิย่อคือเราจังได๋ ย่อเขาได้เฮือนเฮา
ย่อไปขายกินยังไหวอยู่
เฮาบ่ได้เอาขึ้นแล้ว
เหล้าก็ไปขาย
เอาเพื่อน
กินบ่ทำกินบ่
ขายจังได๋โลละเจ็ดบาท
พอแล้ว ยกให้เพื่อนเนี่ย
กูให้อาวมึงขายให้ก็บ่ขาย
เจ็ดบาทครึ่งเก้าบาทครึ่ง
เก้าบาทครึ่งก็ดีขายกูบ่ได้
โอ้ย
โอ้
มาดีจังได๋ปีแล้วนี่ได้สิบ
ปีกายนี่สิบ บาท
สิบบาทครึ่งได้ไปแล้วนี่เอ้ย
ขามันขึ้นก่อน
เป็นหมาเขาว่า
มันก็เบิดน้ำหนักแล้ว
ซาตูหรือว่าไปไปแก้ค่ะผมเป็นลมฮะ
คือมีเด็กน้อยอย่างนำเฮ้ย
เพื่อน ไปแก้ค่ะผมเป็นลมมาซั่น ไอ้ตูน
กินส้มกันได้จากบาทเด้อ
หรือข้าวกินข้าวก้อย
ปะกายเจ้าเนี่ยตัวไร
กลัวมึงก้อยมึงบ่ได้ขวดหนึ่ง เดี๋ยวมึงกินอะไรมึงบ่ได้ขวดหนึ่งไอ้ขวดหนึ่งเลยพอมีแห้ง
พอหาปากหาคอ
ป้าป้าเฮ้ยไปเอาน้ำขึ้นกระติกมึงจะมาว่าพ่อของป้าของพ่อเอาขึ้นไปกินเทิงผมเขาจะกินน้ำอะไร ดูมองหน่อยๆนะคะกระซ้ำดำ
ฮะ
มาดูสิ น้องเจ้ากะละมัง
ลองนั่งกันได้ไหม
เออมันจะหงายหลังมันจะหงายหลัง
ถ้าไงหลังนี่เหรอ ก็ไงหลังก็ไงหน้า คนเข้าไปกี่คน หนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปด เขาคนมีแปดคน
เก้าคน
ฮะ ยังไม่เหรอ
นี่ไง
ฮะ ไม่ได้พูดอะไรนะ
ช่วยนั่งหน่อยช่วยนอนอยู่
อาปาก หน้ากูเก่ง
แปดสิบสอง